ครับต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆนะครับวันนี้คือช่วงเรื่องดังปังๆเอาละครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งกันบ้างดีกว่า
ดีใจอ่ะมีมีเรื่องอย่างนี้อ่ะ
คุณชอบช้อปปิ้งใช่ไหม
อ้าวคุณผู้หญิงมีด้วยเหรอไม่ชอบช้อปปิ้งอ่ะ
อ่าและยิ่งช่วงนี้นะครับมีโครงการคนละครึ่ง
นี่
เฟสที่สามมาอีกแล้วนะครับผมก็เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเรานะครับให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ไม่ว่าจะเป็นแบบร้านของกินของฝากหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการช้อปปิ้งได้เพราะฉะนั้นฟังเดียอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้หญิงแล้วฟังอยู่สมมติว่าเวลาที่คุณไปกับแฟนไปกับสามีอะไรก็แล้วแต่แล้วชอบโดนแบบว่าทำไมอ่ะทำไมเธอถึงซื้อของเก่งจังทำไมเธอถึงชอบช้อปปิ้งบอกเขาไปเลยค่ะว่าหยุดนี่เรากำลังเล่นกีฬาอยู่
อืม ใช่ครับ อ้าง
<laughs>
โคตรอ้างเลย
จริงๆ
จริงเหรอ
จริง
เพราะอะไร
เนี่ยเนี่ยต้องมีผู้ชายพูดอย่างเงี้ยอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องนี่ค่ะคำว่า sport shopping ตอนนี้ถูกบัญญัติอย่างเป็นทางการแล้ว
โอ้โห
กับงานวิจัยที่ชื่อว่าความตื่นเต้นแห่งชัยชนะผู้หญิงและกีฬาช้อปปิ้งค่ะ
โอ้โห
มันยิ่งใหญ่ไหมคุณ
ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
มันคือชัยชนะ
คือคุณสามารถนำอ้างเลยว่าอ้าวผู้ชายคุณออกกำลังกายใช่ไหมฉันก็ออกกำลังกายได้เหมือนกัน
ใช่ฉันเล่นกีฬาอยู่
ใช่ครับทำการศึกษาโดย San Francisco State University และ Queensland University นะครับซึ่งทำการศึกษาตีพิมพ์ในวารสารการค้าปลีกและบริการลูกค้าฉบับเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก โดยให้คำจำกัดความของคำว่า Sport Shopper ว่า เป็นนักช็อปที่มีเงินพอที่จะสามารถซื้อสินค้าในราคาเต็มได้
อืม
แต่เขาไม่ซื้อครับเขาพยายามที่จะ ซื้อสินค้าที่ราคาถูกกว่า ในสินค้าชิ้นเดียวกันนะครับผมโดยจุดประสงค์หลักๆของเขาเนี่ยคือเพื่อความตื่นเต้นเพื่อต้องการชัยชนะว่าแบบเฮ้ยเราซื้อของที่ถูกกว่านะมันคือความแบบภูมิใจในชีวิต
ค่ะ อืม อ่า ใช่มันเหมือนกับว่าบางคนอ่ะชอบแบบว่าเหมือนมีคำไปแบบเนี่ยรวยแต่ขี้เหนียวอะไรเงี้ยไม่จ้ะใช้เงินเป็น
อันน่ะ อันน่ะ
เออ อันน่ะใช่ไหมมันคือการ
จริงนะคุณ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 เป็นคุณเป็นไหมเวลาคุณซื้อช้อปปิ้งของอะไรเงี้ย
เอากันใครจะไม่เป็นสมมติเราเห็นแล้วว่าอ๋อของชิ้นนี้เราอยากได้อ๋อราคาเต็มอยากได้คิดก่อนแป๊บนึงแล้วเราก็แบบอ่ะถ่วงเวลารออีกแป๊บนึงของชิ้นเดียวกันกับอีกที่นึงอ้าวลดราคาเป็นคุณคุณจะซื้ออะไร
อ่า ก็ต้องซื้อของที่ถูกกว่า
ถูกไหมล่ะ
ใช่
เอออันนี้เขาเรียกว่าแบบเป็นกีฬา
เออ เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
มันเป็นกีฬาเพราะว่ามันต้องมีวางแบบการวางกลยุทธ์ก่อน
เออ ครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มช้อปปิ้งค่ะเพราะฉะนั้นมันเช่นเดียวกันกับนักกีฬาเหมือนกันที่เขาจะต้องมีการวางแผนก่อนการแข่งขันโดยเขาจะดูแผนผังของห้างอันนี้จริงจังนะคะคุณผู้ชม
อ่าฮะ <laughs>
เขาจะมีการดูแผนผังของห้างว่าเอ๊ะห้างนี้มีร้านอะไรอยู่ตรงไหนอยู่ชั้นอะไรแล้วก็วางแผนการช็อปค่ะว่าให้เหมาะกับเวลาที่มีวันนี้ฉันมีเวลาหนึ่งชั่วโมงถ้าฉันไปชั้นสองก่อนไปซื้ออุปกรณ์กีฬาแล้วเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะไปซื้อซีเรียลกลับบ้านเอ๊ะมันจะโอเคไหมเวลาฉันจะทันไหมอย่างเงี้ยมันคือการวางแผน
โอ้โห ผู้หญิงนี่คิดอะไรเต็มไปหมดในหัวนะเรื่องของการวางแผนชีวิตเรื่องการช้อปปิ้งเนาะ
<laughs> ใช่ จริง
เออแต่ผมว่ามันก็มันก็ได้ออกกำลังกายไปแบบอีกแบบนึงนะ
แล้วมันได้ฝึกสมองด้วย
ใช่ครับเออ เขาบอกว่าส่วนความภูมิใจของนัก sport shopping เนี่ย ก็คือ เปรียบเสมือนการได้เหรียญรางวัลของนักกีฬา
อ๋อเหรอขนาดนั้นเลยอันนี้ไม่รู้
ขนาดนั้นเลยนะครับขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ความทรงจำในการซื้อสินค้า สินค้าที่ลดราคาของเขาเนี่ยเหมือนกับแบบเรารู้สึกว่าเราแบบโหมีความสุขจังเลยอ่ะได้สินค้าที่ราคาถูกกว่า กับราคาที่แบบอีกร้านนึงขายแพงกว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันคือความภูมิใจแล้วมันมันจำได้อ่ะคือผมก็มีนะ
ค่ะ
แบบของบางอย่างที่แบบว่าเราซื้อมาในราคาที่เราซื้อราคาทุนมา
ค่ะ
แล้วบางทีแบบ เฮ้ยเพื่อนมาถามว่าซื้อมาเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้บางทีแบบราคามันพุ่งไปไกลอันนี้อันนี้คือเก็งราคานะมันมีความภูมิใจว่าโหเราได้ราคาถูกมาแต่ตอนนี้เขาต้องไปซื้อในราคาแพง
เหมือนตอนคุณได้ เหมือนตอนคุณได้เซิร์ฟสเก็ตมาเหรอ
ใช่ เซิร์ฟสเก็ตครับ เซิร์ฟสเก็ตนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากโหตลาดนะครับตอนที่แบบบูมบูมนะฮะ โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะอันนี้แอบเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ
มาถามเดียอยู่นั่นนะคะว่ารุ่นเนี้ยราคาเท่าไหร่ไอเราก็หาให้หาอย่างยากลำบากกันที่เจอแล้วตัวนี้กันเอาไปเลยราคานี้ดีมากยังไม่เอา กันรอให้ราคาพุ่งไปแตะเลขสามหมื่นก่อนแล้วกันค่อยเอาค่ะ
อันนี้เรียกว่าช็อปไม่ได้ sport shopping แล้วเนี้ยอันนี้เรียกว่าโง่
เราไม่ตัดสินใจไงเราอะ
ตอนนั้นคือผมยังลังเลอยู่ว่าผมจะเล่นดีไหมแล้วก็พอตัดสินใจช้าปุ๊บ
อืม
ราคาตลาดพุ่งไปแล้ว
หลังจากนั้นซื้อไม่หยุดเลย
ใช่ครับหลังจากนั้นก็เทียบเป็นยับเลยครับราคาอุ้ยเพจนี้ถูกกว่าเพจนี้ถูกกว่าเออว่ะมันคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
เออ ใช่เพราะมันต้องนั่งวางแผนนั่งอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นการช้อปปิ้งเนี่ยเขาถือว่าเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งคือถามว่าการช้อปปิ้งเป็นการออกกำลังกายได้ยังไงก็คือคำตอบคือสาวๆเนี่ยที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งเวลาซื้อของสักชิ้นเนี่ยเขาก็จะเดินหาแบบที่เราเล่านี่แหละค่ะแล้วเขาก็เดินได้ทั้งวันมันก็เหมือนกับว่าเป็นเวลาที่แบบอ่ะจนกว่าจะไปเจออันที่ถูกใจนี่เคยจับก้าวเดิน
ใช่ครับ อืม อ่า
จากนาฬิกา เชื่อไหมว่าถ้าทำงานอย่างเดียวกับนั่งทำงานอะไรปกติชีวิตประจำวันอ่ะ
ครับ
ก้าวเดินไม่เคยถึง goal เลย <laughs> ตามเป้าหมายของตัวเองแต่พอวันไหนที่ได้ช้อปปิ้งนะคะโอ้โหเดินเดินดีจังเลยแล้วไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
อ่า เดินได้ทั้งห้าง
เดินได้ทั้งห้าง
เทียบราคาได้ทั้งห้าง
อูเก่งขยัน
จากการสำรวจผู้หญิงนักช็อปชาวอังกฤษนะครับจำนวน สามพัน คนในปี สองพันสิบห้า โดยบริษัทจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไอศครีมตรา Skinny Cow พบว่าโดยเฉลี่ยผู้หญิงครับ นักช็อปจะเผาผลาญพลังงานได้ สามร้อยแปดสิบห้า แคลอรี่ต่อสัปดาห์
อ
จากการเดินช้อืปปิ้ง
ม
ซึ่งในพลังงานที่เทียบเท่ากับการทานแครอทเค้กหนึ่งชิ้น
อืม
แครอทเค้กเป็นยังไงอ่ะ
ก็เค้กแครอทอ่ะ <laughs> ก็มันเป็นเค้กที่ทำจากแครอทไง
เออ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 ก็คือนั่นแหละ
คุณผู้ชมค่ะก็สรุปไปเลยละกันว่าในหนึ่งปีเนี่ยนะจากผลการศึกษาเนี้ยผู้หญิงเนี่ยเขาจะเดินช้อปปิ้งเป็นระยะทางสองร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรนะคะในหนึ่งปีคุณไม่รู้ตัว้หรอกว่าตัวเองเดินทางไปสองร้อยกว่ากิโลแล้วเทียบเท่ากับระยะทางกรุงเทพไปโคราช
โอ อืม
แล้วผู้หญิงเกินครึ่งก็ยอมรับเลยว่าหลังช้อปปิ้งเสร็จแต่ละครั้งเหนื่อยนี่จริงบางครั้งนะการวันไหนที่อยากได้อะไรเยอะนะกลับบ้านแล้วเหมือนเพิ่งไปวิ่งมาราธอนมา
เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากเหนื่อยแล้วแบบ
เหนื่อยทั้งกายนะแล้วบางทีเหนื่อยใจด้วย
โอ๊ยไม่ไหว เออพอดูกับดูบัญชีอ่ะเหนื่อยอีก
โอ้ย บัญชีไปไกลแล้วนะตอนนี้
ไปไกลนะคะ
นะครับผม
นี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะการช้อปปิ้งเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแบบว่าทำด้วยความพอดี
ใช่